สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ มาแล้วค่ะ มาพ้อกันที่สิบสองเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาแนวทางมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี คือเก่าแล้วค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมค่ะ บนเจ็ดจะมีสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สามหก ล่างเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดค่ะ เพิ่นเน้นศูนย์เจ็ดบนค่ะ ล่างหาเจ็ดเพิ่นเน้นค่ะ ค่ะ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ให้มีโชคมีดวงไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ เอาแนวทางปังๆเด็ดๆปังๆมาฝากท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ ค่ะเลขเพิ่นบ่หลายคู่หลายหางเนาะค่ะเนาะค่ะ มีแค่แยกล่างแยกบนเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะไตร่ตรองเบิ่งค่ะ ค่ะหลายๆแนวทางหลายๆสำนักเอามาเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ ไปไตร่ตรองเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆสำนักค่ะเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาแล้วค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ หนุ่มบรบือค่ะ อันนี้มาเป็นแนวทางเป็นงวดแรกค่ะหนุ่มบรบือค่ะเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮางวดแรกก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ อันเพิ่นให้มาเด่นศูนย์กับหนึ่งค่ะ จะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหกค่ะหนุ่มบรบือค่ะเอาลองมาเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ แต่ต้องเบิ่งพิจารณาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะค่ะเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้ได้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เปรียบเทียบกันหลายๆสำนักหลายๆแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ อีกบ่กี่มื้อก็รัฐบาลไทยก็จะออกแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ มีอาจารย์ปอเด่นหนึ่งกับศูนย์ค่ะ มีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้ค่ะแต่คุณพ่อคุณแม่มักจะได้ก็เน้นเอาค่ะ ค่ะชอบบ่คะนี่เพิ่นเอามาวางให้แค่หกคู่หกหางเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นเลขเด่นเพิ่นค่ะคันบ่มักเพิ่นจับคู่ให้เราก็ไปหาจับเองวิ่งเองก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลายเอาไปเปรียบเทียบหลายๆสำนักเบิ่งค่ะ หลายสำนักที่คุณพ่อคุณแม่ได้มาเอาไปไต่ตองเบิ่งค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ ว่ามาตรงกันบ่ตรงใจคุณพ่อคุณแม่ตรงใจท่านผู้ชม เอฟ ซี บ่คะ ถ้าตรงใจก็จัดกระจวดเลยเด้อค่ะ ชอบคู่ไหน จัดเลยค่ะ ชอบชุดใดมักชุดใดก็จัดกระจวดไปเลยค่ะให้ท่านผู้ชมเฮา ค่ะ เอาไป เป็นแนวทางเปรียบเทียบหลายๆสำนักเนาะค่ะเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปค่ะ มหาโชคล่างเน้นศูนย์ค่ะ เพิ่นเน้นศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์สาม ศูนย์แปดค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้ว่าตัวใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นแค่เน้นศูนย์เนาะค่ะเนาะหรือว่ามันจะมาศูนย์บ่คะงวดนี้รัฐบาลไทยหรือจั่งใดท่านผู้ชมเฮาคุณพ่อคุณแม่เฮาเอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ศูนย์ก็มาหลายสำนักหลายแนวทางอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ไปไต่ตองเบิ่งค่ะ คุณพ่อคุณแม่มักบ่เพิ่นก็บ่ได้เน้นให้เนาะค่ะเนาะมีแต่สี่คู่สี่หางค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ไปเน้นเองค่ะชอบตัวใดมักคู่ใดก็จัดก็จวดเลยค่ะ ถูกใจก็กดไลค์ชอบใจ ชอบใจกดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามช่องนำค่ะค่ะ เอาแนวทางมาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลายได้เบิ่งได้ชมกันค่ะทั้งช่องวัน CHANNEL ค่ะ ค่ะ อ่าสายด่วนของพ่อทุนแม่เหวย แม่วิทย์มายังบ่ทันได้ฮอดเนาะค่ะเนาะประมาณวันที่สิบห้าเด้อค่ะเด้อค่ะก็สิเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮา ค่ะก็เบิ่ง ชุด เต็มไปก็เนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายก็มาทีหลังเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยค่ะ ต่อไปครูอังคณาค่ะ เป็นไห้หนึ่งสองหนึ่งเก้า สองเก้าสองสามค่ะครูอังคณาค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่เฮาไปพิจารณาเบิ่งกันค่ะแต่ละแนวทางแต่ละสำนักเพิ่นก็ให้บ่หลายคู่หลายหางเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ ให้แค่ มีแค่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะเนาะค่ะแต่คุณพ่อคุณแม่เฮาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วก็ไป พิจารณากันเบิ่งค่ะเปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆสำนักหลายๆแนวทาง ซึ่งค่ะว่าตรงกันบ่แต่ละแนวทางแต่ละสำนัก ที่เอามาวางให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้เบิ่งได้ชมกันก็บ่เป็นหยังค่ะเฮามักสำนักใดเฮาก็จัดก็จวดเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ที่เอามาให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้พิจารณากันเบิ่งค่ะ เปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆสำนักหลายๆแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะแต่ละสำนักก็มาตรงกันค่ะเนาะสำนักก็มาบ่ตรงกันก็บ่เป็นหยังค่ะ คันมักสำนักใดก็จัดก็จวดเลยเนาะค่ะเนาะ เอาคุณพ่อคุณแม่คะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วก็พิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งค่ะ หลายแนวทางหลายๆสำนักเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าแต่ละสำนักแต่ละแนวทางได้เด่นได้วิ่งได้บนหรือล่างทางใดมาเอามาประกบกันก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ ไปไต่ตองเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ เอาก็เห็นกันแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะได้แคปหน้าจอกันแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอาค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะไต่ตองเบิ่งคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ พิจารณากันเบิ่งมักสำนักใดแนวทางใดที่เพิ่นให้มาเราก็จัดก็จวดเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาค่ะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะค่ะเอาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เราแล้วก็จะตามต่อคลิปต่อไปเนาะค่ะแนวทางต่อไปก็สิมาเรื่อยๆแหละค่ะ มาจนกว่าถึงวันรัฐบาลจะออกพู้นล่ะค่ะก็จะเอามาให้คุณพ่อคุณแม่เราไปพิจารณากันเป็นแนวทางกันคือเก่าล่ะค่ะค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณพ่อคุณแม่เรามีสุขมีดวงกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ